เชี่ยหยัง
เอาเฮ้ยแหลกแหลกแหลก แหลกจังวะ
อย่าเข้ามาดิเฮียเออ เอาละครับพบกับผมนะครับแบบไทยไม่บอกนะครับ แล้วผมก็อยู่กับ เอ็น เอ็ม ที Gamer แล้วก็เล่นเกม Paladins เนี่ยนะครับอ่า อย่าไปเจอกันในเกมนะเว้ยเอาไว้โอเค
สวัสดีครับ
โอเคครับมาแล้วครับโอ้ ยาวไปครับ
ออกนี่ก่อนเลย
แม่งมาแม่งรับน้ำหนักได้ทุกตัวเลยเว้ยมึงรู้ป่ะ
เราเฮ้ยออกของยัง ออกของยัง
ขี้เกียจออกกูไปเลยเว้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
The battle is about to begin.
ถ้าเสียงเบาหรืออะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ
นี่เราต้องไปถามมันเลย
Five, four,
และที่มาตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นเพราะอะไร
เรามาขอสักครู่นะ
Stop the payload.
โอเคครับ ตีแม่งเยอะใช่ รู้สึกตีกูจะเยอะน่าดู โอ้ ยิงแม่ง ยิงไม่โดนด้วยใช่ป่ะ ตายไหมล่ะ
โยนระเบิดไปแล้วโอ้ส่งคนครูไปส่งอันนี้ไปอีกอันนึงอ้าวเฮ้ย
โอ้โหโดน
เสียงอะไรก็ขออภัยด้วยคำหยาบเยอะก็
sniper sniper โอ้ย เต่าเต่าโอ้โห ไม่เฉยเลยครับ
มาครับระเบิดกับระเบิดสู้กันนะไอ้เหี้ยอย่าแย่งร้านกู อ่าได้เอาโถกาอ้าว ไอ้สัตว์เอ้ยกูบอกว่ากาเหี้ยเหี้ยตายเลยกู แหมโดนเล็งจากระยะไกล
ยิงออกอะไรกันจังวะ
Enemy killing spree.
เฮ้ยมันจะยึดแล้วเฮ้อโดนยึดไปแล้วเรียบร้อย อ้าว เอ็น เอ็ม ที Gamer ได้ยืนนิ่งไปเรียบร้อย หน้าที่มา
มาแล้ว
อ๋อตกใจนึกว่ายืนนิ่ง
ปรับอะไรนิดหน่อย
แหมตกใจนึกว่าค้างอะไรไง
อ่าเอ้ย โดนหัวดิ เอ้ยโอ้โห
เก็บไปอ้าวหุ้ยเชี่ย
ไอ้วะ ปากตัวเลยอ่ะ แต่กูเนี่ยกูทำไมกูแหลกจังวะ ปิงอย่างเยอะอะ
เฮ้ยเชี่ยติดตันแล้วแต่แม่งโอ้
ปิง ปิงเท่าไหร่วะคือ
ไม่รู้อ่ะดูไม่เป็น
ช่างมันแล้วแต่ แหลกของมันต้องสามร้อยเนี่ย
แลกอะไรมึง
ปิงมันแหลก
ดูตรงไหนวะมันไม่บอก
กด เอฟ เก้า อะ
ดูช่างแม่ง
ช่างแม่ง
แล้วก็ถือว่าลื่นอยู่เหมือนกันเฮีย
ลื่น
ไม่แหลกมากเว้ย
ของกูก็ลื่นนะแต่เวลาบวกแบบ หัวหัวอะไรเงี้ยมันจะไม่ตอนแหลกเลย โอ้โหโดนโดนยิงแล้ว
เอาไอ้เชี่ยนี่อีกแล้วไอ้เชี่ยนี่อีกแล้ว
เออ เชี่ยนี่ เฮ้ยเต่าโห ไล่มันเลยบ้าง
อ่า skill skill เลย เอาไอ้เชี่ยเล่นยากชิบหายเลย skill
ว่า
โอ้ เปลือง skill กูไปวะเนี่ย เชี่ยเล่นยากชิบหาย โอ้ยเหี้ย
ไหนวะ เราต้องชนะ
ตัวนี้เล่นยากนะครับเล่นไม่เป็นด้วยเพิ่งเล่น เพิ่งซื้อมาเลยเนี่ยตัวเนี้ย อ่ะ up skill ก่อนนี่ยังดี ไปอย่าไป
โถ่เอ้ยใช้คิวบ็อกไม่ทันเนี่ย โดนต้องโดนโซ่ดึงตลอด
ไอสัตว์กระตุกขึ้นมาเลย ว้าไปเลยเซเลบแมนเลยเฮีย
ต่อไปเรามาเล่นตัวต้นไม้ดีกว่า
Thirty seconds remaining.
เออ
ต้นไม้ที่เพิ่งซื้อมา สดๆใหม่ๆเลย โอ้มันแหลกจังวะ ภาพกระตุกเลย
Fifteen seconds remaining. Ten,
เอ้ากูได้เฉยเลย
seven, six, five, four,
ชนะแล้ววะ
two, one.
อ้าวมีคนแบบมาช่วย
Enemy killing. Enemy.
โอ้ย ให้มันโอ้โหมันเพิ่มเวลาจนได้
เออกูได้ skill
หาเวลาเยอะแยะหมด ปิงรถไหนก็ได้นะปิง ปิงโอ้ยพี่เอ็กซ์น้อยใช่ไหม
เออเยี่ยมมากเพื่อน
เอาวะ
เราต้องวางดักนะครับ ดักที่มาอย่างนี้
โอ้ชิต
ใครมันดันเหอะ
แหลกว่ะเฮ้ย
เอาไม่ขุด
ไม่รู้ว่ามันจะมีกล่องด้วย ไม่รู้อะไรวะ ระบงระเบิด
เออ
Give your king a big hug.
เอออย่างเงี้ยดิอ้าวเฮียติดตันเลยกู
โอ้ยห่าตัวอะไรวะ
เออได้คิวห้าโอ้ย อ่าเริ่มเล่นเป็นแล้วตัวนี้ เริ่มติดเริ่มติด เชี่ย
แหลกแหลก
ไอสัตว์เออช่วยทันเนี่ยเพื่อน
ไม่แหลกนะ
ไอเต้จะโดนยึดแล้วไอสัตว์
เห็นแล้ว ตายไหมโอ้โหแม่งไม่ตาย
โดนยิงจากไหนวะโอ้ยเชี่ยแล้วไง ไม่ไหวไม่ไหว ตามแล้วตรงเนี้ย
โอ้โหโดนล้านเลย
เฮ้ยเชี่ยระเบิด
เฮ้ย
อ้าว
ธนูนี่มันลาจริง เอ้า อะไรเนี่ย
ไอ้เชี่ยระเบิดแม่งไม่ออกสัตว์เอ้ยเอาติดตันอะไร
Thirty seconds remaining.
ไม่แหลกเลย แต่ทำเถอะ
เชี่ยหยัง
เอาแหลกแหลกแหลก แหลกจังวะ
อย่าเข้ามาดิเฮียเออตายเลยกู้
เฮ ย
Six, five,
โอ้ ย
four, three, two, one.
ทันปะเต้
ไม่รู้อ่ะ
อ่า เอ็น เอ็ม ที Gamer เอาแบบ โชว์หล่อครับ ไอ้เหี้ยรีบกัน
โอ้โหเหี้ยไม่ได้คิวสักตัว
อ้าว
แพ้
โอ้ fail ก็เดี๋ยวไปเจอกัน นะเนี่ย sniper คิดไม่ออกแล้วจะใช้ตัวไหน
Prepare for battle.
ตอนมันตอนกลางคืนนะเบอร์เบอร์กันไปหน่อยนะ
เฮียนี่แม่งจะเที่ยงคืนแล้ว
Five,
นี่มันจะ
ไอ้สัตว์
four,
เที่ยงคืนแล้วเออ
three, two,
เหนื่อย
one. Stop the payload.
ก็ไหนๆจะวันแม่ก็กราบไหว้แม่สักหน่อยนะผม
อ่า
ค่อยไปเล่นเกมเนี้ย โอ้มันแหลกขั้นเทพเลยนะผม ตอนหลุด
ปาน เอาเฮียเอ้ย
เอ้ยเหี้ยโดนล้าไอ้สัตว์ แรงจังวะ
เฮียแอบ แอบไปบ้าน คือสกรีนวะนะ เฮียด้านใน ออกมาออกมา อุ้ยเฮียแม่งเห็นกู จะตายแล้วจะตายแล้ว
บินที
แล้วก็เล่นสาย sniper นะครับไอ้เฮียชิบหายจะตาย
เอ้ย
แอะ กวนตีน เลือตายเลย
ตายไหม
มาดูว่าเขายิงอ่ะโอ้โห
ตายดิเอ้ย โอ้ยอ่ะเอ้ยระเบิด
sniper นี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ
Enemy double kill.
Double kill จะหดไปไหน
อยากทำเทพ อยากจะ
กะจะแย่งร้านสักหน่อย
เฮ้ยห่วง เฮ้ยหายไปแล้ว
อ่า skill มาแล้ว
อ่าได้แล้วครับ
อ้าวเฮียโดนแย่งร้านเลย
โอ้ยตัวแล้วเนี่ย
แปะเฮีย
ที่หายโดนตุ๋ย
มันจะไปฝั่งนู้นนะครับอ้าว เฮียใครแย่งวะนั่น โธ่
ตายหมด ออกก่อนเลย
เฮียแล้วเอื้อ จัดการดิเพื่อน เอื้อ โอ้โห
เราต้องชนะ
ไปกันต่อ ไม่ใช่นี่เล่น sniper สายแทงเลยนี่หว่า
โอ้ยห่า บอกไปบอกเลยว่าไม่รอด
โดนยึดเรียบร้อย
ใครตบวะ
เอ้ยใครใช้ skill อินซีวะ อย่าให้ใช้นะเว้ย เดี๋ยวต้นไม้งอกแน่นอนเลยปุ๋ยอินทรีย์ เอ้ากำลังยิงเลย
อืมกระเด็นเลยอะ
โอ้โห เอ้า
เอ๊ะ
ฮะ
อาจอยู่ปะ
อัดอยู่ ทำไมวะ
โอเค อ่ะ
อ่าโดนไปแล้ว
เอ้ย แหลกจังวะ
เฮ้ยแค่สี่สิบวิเว้ย
ทันอยู่แล้ว ยิง
Thirty seconds remaining.
โอ้ยใครยิงโอ้โหสัสเลย อยู่ข้างหลังเลย
ไอ้ฟาดฟาดยา อย่ามาทะลึ่งกับกูเด้อ โอ้กำลังจะหนีเลย
Ten, nine, eight, seven, six, five,
เห็นไหมกำลังโยนเลย
นะนะ
two,
นะ
one.
นะโอ้โหแม่งเลย
เฮ้ย
overtime
กันให้ทัน
ทันทัน
ไม่ทันทันเอ้า อย่าได้มีคน
โอ้ยเชี่ยใหม่ใครวะ
Three.
ใครอีกอะ ทันละทันละ ยังยังอยู่เพิ่งอยู่เพิ่งยังยังยัง ยังมันมา
อ่าได้คิว
ทันปะ
Three, two,
ทันละทันละ
one.
เย้ชนะแล้ว น่า เดี๋ยวไปเจอกันอีกแมตช์หนึ่งหรือเปล่าไปดู
ทันด้วยกัน
โอเคตาสุดท้ายแล้ว
หาแล้ว
เนี่ย ไม่ปล่อย skill ไฟฟ้านะครับ อ่า ถ้าคนไหนที่แบบอยากจะเล่นหรือว่าอะไรเดี๋ยวทิ้งลิงก์นะครับ นี่คือตาสุดท้ายแล้วนะครับ ขี่ม้ายูนิคอร์นไป เฮีย
The battle is about to begin.
ถ้าขี่ม้ายูนิคอร์นไปนี่ เฮียเอ้ยบินได้แน่นอน ม้ายูนิคอร์นกับเมียวแคทกูเอาเมียวแคทดีกว่าไอ้เหี้ย
Four, three, two, one. Stop the payload.
คือเป็นเขาด้วยไอ้เหี้ยเขาไม่ทัน
เอ้า โอ้โหโดนใครฆ่า โอ้โห เจ็ดแม่
ตาเล่นว่ะ ลองตัวใหม่
สุดยอด อืม
ตัวมือหัวก็เป็น
ก็แล้วแต่คนเล่นนะครับ
อัดอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่ เอ่อ
เอ๊ะตาไปการเราเนี่ย
ไอ้เต้ตัวละครกูมันยิงหมาหมู่นะเว้ย ยิงตัวหนึ่งโดนตัวหนึ่งเลย
ใช่
เออ อ๋อโดนแย่งรัด
เล่นว่ะ
มันเป็นตัวสายฟ้าแบบปล่อยแล้วแบบติดกระแสไฟฟ้าด้วย
ตัวเจ็ดตัวเจ็ด
เล่นยากนะ โอ๊ยหนีไม่ทัน เออถ้าใครอยากดู เอ็น เอ็ม ที Gamer อย่างผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ลิงก์นะครับ อ่า เผื่อคนเขาอยากดูอะไรเงี้ย
คนอยากดูหรือไม่อยากดู
ไม่รู้อ่ะกูว่าเอาไว้ใต้ลิงก์ skill ว่า
ให้กี่คนก็เกลียดเลย มันเกลียดลิ้นเลย อ่าไอ้ที่โดนล้า อะไรวะ ถ้าตายโอ้ยยา
อ่าได้คิวนะครับ
ที่ตียังไง
เกือบตายเลยกู แม่งเกือบแย่งร้านได้ ให้กูได้ยินเสียงสายฟ้าบักโอ้โหกู เออตายกู เออ
Enemy killing spree.
โอ้ถ้ามีตัวละครแบบขี้เกียจเลย
Come on, come on. How do I look?
Come on, come on. เอ้าโดนแย่ง เอา เอาสาดใส่ skill โดนแย่งหมดเลย โอ้โหดู อื้อหือ กูตายอย่างเดียว
นี่ฮะ
ยิงไกลได้ป่าวะ
Enemy double kill.
มันมาถึงเรา
โอ้แพ้แน่นอน
นะ
ชนะต้องชนะ เออ อย่างนี้ดิเพื่อน เอ้าโดนแย่งรัดอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยอุ้ยคิวหมดเว้ย
กูเล่นทุกอย่างโดนแย่งรัดทุกอย่าง
ขึ้นรถเลย
เอ้ยมีคนเล่นไอ้นี่บอลลิง ใครเล่นวะ
แพ้ว่ะเฮ้ย้
โอ
หนักดำ
แพ้เบอร์
หำตู
ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ
หำตู
ลืมกดไลค์กด subscribe กับ เอ็น เอ็ม ที Gamer ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
หำตู